มื้อนี้แอดมินก็อยู่ที่นะครับโพนทองฟาร์มนะครับโพนทองไนโตรเจนเหลวพี่น้องนะครับหลังจากที่นะครับนัดไว้พี่น้องนะครับว่าสิพาเขามาเบิ่งนะครับแหล่งจุดเติมไนโตรเจนเหลวแล้วก็แหล่งซื้อนะครับ น้ำเชื้อนะครับโคกระบือพี่น้องนะครับวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากคุณน้ำแล้วก็คุณก้อยนะครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนำนะครับ เป็นลูกของอาจารย์สุรินทร์
ครับผม
ครับผม
ก้อยค่ะ
ครับผม คือมามื้อนี้ก็ อยากที่สอบถามเรื่องเกี่ยวกับถังนะครับ
ได้ครับ
ถังไนโตรเจนนะครับ อยู่ร้านเนี่ยมีจักขนาดครับ
อยู่ร้านหลักๆจะมีอยู่ประมาณ3 ลิตร 6 ลิตร 10 ลิตร แล้วก็3
3 ลิตร
6 10 20 แล้วก็ข้ามไป 35 เลย อันนี้คือที่นิยมครับ
มี
แต่มันมีมากกว่านั้นอยู่
นิยมใหญ่สุดนะ
ใหญ่สุดคือประมาณถ้านิยมคือ 35 ครับ
ครับ
แต่มันจะมีแบบ
35นะครับ
50 อะไรขึ้นอีกอยู่แต่ว่าไม่ได้ใช้เท่าไหร่หรอก
อ่า อ่า อ๋อนะครับแล้วก็ ถังเนี่ยมาจากไหนครับหรือว่า
ทางนี่ส่วนใหญ่ เลยนะครับ จะผลิตที่จีนน่ะนะครับจะมี
ครับ ผลิตที่จีนนะครับ
ของอเมริกาก็มีแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวขอไม่เอ่ยชื่อยี่ห้ออะไรแล้วกันนะครับใช่ครับก็หลักๆก็จะผลิตจีนก็จะมีที่ใช้นิยมกันมากที่สุดเลยจะเป็น
ครับ ได้ครับครับ
ที่นิยมเรียกกันเลยคือถังขาว
ครับ
ใช่ครับถังก็จะเป็นสีขาว ครับจะนิยมใช้กันแบบนี้ครับตัวนี้จะเป็นอ้าวผมลืม2 ลิตรด้วย
อ่ะ2 ลิตรด้วยนะครับ
2 ลิตรก็มีใช้กันเหมือนกัน
ครับผม
2 ลิตร 3 ลิตร 6 ลิตร 10 ลิตรเพิ่งขายไป ครับผม
อ่า
แล้วตัวนี้ก็ผลิตจีนเหมือนกันแต่ก็จะเป็นเกรดที่ดีขึ้นมาอีกหน่อย
ครับผม อ่าฮะ
ครับก็แล้วแต่คนจะเอามาตั้งชื่อเป็นแบรนด์ตัวเองไหมอย่างนี้นะครับ
อ่าฮะ ครับผม
แล้วแต่
แล้ว ในการเติมแต่ละครั้งเนี่ย refill
เติมแต่ละครั้งใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่าเริ่มต้นครั้งแรกเลยนี่
ครับผม ครับผม
เราควรมีการ warm ก่อน
อ่าฮะ
อันนี้คือสิ่งสำคัญมากครับเพราะว่าเหมือนกับอุณหภูมิทั่วไปใช่ไหมครับ
ครับผม อืม
มันอุณหภูมิแบบ36 37อย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วเราจะไปเติมอุณหภูมิไนโตรเจนลบ196ลงไปมันก็ไม่ได้
อ่าฮะ ได้ครับ
มันห่างกันเกินไปต้องมี warm อุณหภูมิในถังให้มันใกล้เคียงลบ196มากที่สุด
ครับ อ่าฮะ ครับผม
ครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยเติมน้ำไนโตรเจนลงไป
อ่าฮะเติมไนโตรเจนลงไปแล้วก็ปริมาตร
ใช่
การเติมอย่าง3 ลิตรเนี่ยเติมครั้งแรกนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เติมครั้งแรกน่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ มันก็แล้วแต่ถังด้วยนะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ถ้าสมมุติว่า
ฮะ ครับ
น่าจะประมาณ5-6 ลิตรประมาณนี้น่าจะได้อยู่
คิดเป็นเงินประมาณกี่บาท
คิดเป็นเงิน คิดเป็นเงิน มันแล้วแต่ยี่ห้อนะพี่ตอบยากใช่ครับเพราะว่าก็
แล้วแต่ยี่ห้อครับครับ
หลายยี่ห้อมันเติมแล้วมันออกมาเป็นเงินไม่เท่ากัน
อ่าครับ อ่าฮะมันเป็นเงินไม่เท่ากัน
ครับแต่ว่าทางร้านผมจะขายกิโลในตอนนี้นะครับ
ครับ ครับผม
กิโลละ40 บาท
กิโลละ40 บาทนะครับ
ใช่ครับถ้าเป็นถังใหญ่กิโลละ35 บาท
กิโลละ35 บาทถังใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็1 กิโลก็เทียบกับ1 ลิตร
ครับใช่ครับประมาณนั้นได้ใช่ครับ
ใช่นะ 1 ลิตรนะครับ ก็คิดเป็น
ถ้าสมมุติว่าเติมเต็มแล้วชาวบ้าน
ครับ
หายไปสักประมาณสัก2-3 วันมาเติมใหม่ก็จะอยู่ที่ประมาณ15
อ่าฮะ
ถึง 30 บาท
อ่าฮะต่อครั้งต่อสามต่อครั้งต่อ3
ระดับนี้ใช่ครับขึ้นอยู่กับ
วันขึ้นอยู่กับปริมาณ การเปิด
ถูกต้องครับ
ระยะเวลาในการเปิดแล้วก็อุณหภูมิ
อุณหภูมิใช่ครับใช่ครับพี่
อุณหภูมิด้วยนะครับ
ใช่
ก็ประมาณ3 วันก็มาเติมทีก็ 30-40 บาทนะครับ
ใช่ครับถ้า 3 ลิตรก็แนะนำ2
ฮะ
ถึง 3 วัน
อ่าฮะ
6 ลิตรก็แนะนำไม่เกินอาทิตย์
อาทิตย์นะครับ
ใช่ครับ พอถัดขึ้นมาไอ้3 ลิตร3 ลิตรเนี่ย2 ถึง 3
ครับผม
2 ลิตรนี่ผมอยากให้เริ่ม2 ลิตรเลยเนาะ2 ลิตรเนี่ยผมอยากให้ประมาณสักวัน2
ครับผม
วันมาเติมแล้ว
วันสองวันเติมครับ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็น2 ถึง 3 วัน3 ลิตร
อ่าฮะ ครับ
6 ลิตรก็ประมาณไม่เกินอาทิตย์
อืม
ใช่ครับตัวทีนี้10 ลิตรก็ประมาณไม่ให้เกิน2 อาทิตย์
ครับผม
ใช่ครับ
10 ลิตรไม่เกิน2 อาทิตย์นะเติมต่อหนึ่งครั้ง
ใช่ครับ 20ลิตรก็ไม่อยากให้เกิน3 ถึง 4 อาทิตย์
3 ถึง 3 สัปดาห์ถึงเดือนหนึ่ง
ถ้า 20ลิตร ใช่ครับประมาณนั้นอันนี้คือ 20 ลิตรใช่ครับต่อครั้ง
ต่อครั้งนะครับอันนี้คือ20 ลิตรนะครับ
ถ้า35ก็เดือนถึงเดือนกว่าๆไม่อยากให้เกินประมาณนี้
เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับเอาว่ายิ่งถังใหญ่ก็สามารถ เก็บไว้ได้นาน
เก็บไว้ได้นานครับแต่ว่าสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับปริมาณด้วยเช่นถ้าอย่างของผมเนี่ยมีขายน้ำเชื้อ
อ๋อนะครับ ฮะ ครับ
มันต้องเปิดบ่อยเราก็จะเติมทุกวันเลย
แล้ว อย่างมีกรณีอย่างFC เขาถามมา
ได้
ว่ากรณีที่ว่าถังไนโตรเจนเนี่ย มันเกิดอาการแห้ง แล้วถ้าเกิดมันจะมีผลอะไรกับถังเราไหม
ถ้าสมมุติว่าแห้งใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่าแห้งน่ะไม่ค่อยมีอะไรครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าสมมุติว่าการที่เรานำกลับมาใช้ในครั้งต่อไป
ครับผม ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ครับ
ต้องมีการ warm ทุกครั้งเสมอครับ
ต้องมีการ warm ทุกครั้งเสมอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ warm จนกว่าถังจะ อุณหภูมิเย็นที่สุดเท่าที่จะเย็นได้นะครับของแก๊สที่
อ่าฮะ ได้ครับได้ครับ
warm
อ่าฮะแล้วปัจจุบันนี้ที่ทางร้านนี้มีน้ำเชื้อโคกระบือนี่อยู่ประมาณกี่รายการครับ
มี ถ้าไล่ก็คงไม่หมดนะพี่เนาะเอาเป็นว่ามีเยอะมีหมดเลยใช่ครับ
ครับครับ มีเยอะนะครับ ถ้าก็คือให้ถ้าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรสนใจอยากจะได้น้ำเชื้อตัวไหนให้โทรเข้ามาตรวจสอบโทรเข้ามาสอบถามดู
ได้ครับ
ว่า มีพ่อพันธุ์ตัวที่ต้องการไหม
ใช่ครับ
นะครับแล้ว ขายปลีก มีขายปลีกหลอดหนึ่งก็ขายใช่ไหมครับ
มีครับขายมีทั้งขายปลีกและขายส่งเลยครับ
มีทั้งขายปลีกและขายส่งก็ปกติพ่อพันธุ์ส่วนใหญ่ก็จะมีขายเป็นหลอดนะครับบางตัวถ้าเป็นแชมป์ก็หลอดละ500นะครับชุดหนึ่ง 5,000อย่างเงี้ยนะครับแล้วครับ
ใช่ ครับ
เอ่อ ครับผมแล้วก็นะครับมีนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ถามเข้ามาว่า น้ำเชื้อเนี่ยถ้าเก็บในอุณหภูมิคงที่เนี่ยสามารถเก็บไว้ได้นานแค่ไหนครับ
ครับอุณหภูมิไนโตรเจนอยู่ประมาณ196ประมาณนี้ครับถ้าเก็บไว้นี่50
ครับ
ปี100 ปีได้ครับถ้าไม่ขาดน้ำครับแล้วก็มีเห็นเขาทำออกมาก็คือประมาณ32
50ปี100 ปีได้นะครับ
ปีแล้วเอานำกลับมาใช้ก็ยังสามารถแม่พันธุ์ก็ติดได้หลายตัว
อ่าฮะ มีโอกาสติดสูงนะครับ
สูงครับก็ติดปกติเลยครับ 32 ปีใช่ครับ
มีโอกาสติดสูงนะครับแล้วก็นะครับที่ทางร้านมีพ่อพันธุ์แนะนำไหมครับ
มีครับ
ครับ
จะเป็นตัวนี้ครับจะเป็นเจ้ามหานคร
มหานครครับ
ใช่ครับเป็นสายเบิ้มผสมสายดาว
ของ ในสายเบิ้มนะครับ
CP
แม่ดาว CP พ่อเบิ้มนะครับ
ใช่ครับ ครับออกมาก็ เดี๋ยวจะไปชมที่ฟาร์ม
ครับก็ถ้ามาซื้อหลอดก็จะได้ใบ
ครับผม
อันนี้ไปด้วยนะครับ
ครับต้องคู่กันเสมอถ้าสมมุติว่าชาวบ้าน
คู่กันเสมอนะครับ นะครับ
จ้างหมอใช่ไหมครับแล้วมาผสมจะต้องได้ทั้งใบและหลอด
ครับ ได้ใบและหลอดเพราะว่าเวลามาซื้อก็จะได้ใบและหลอดไปด้วยนะครับ
ครับเก็บไว้ ใช่ครับใช่เวลาหมอมาซื้อกับผมก็จะได้ใบและหลอด1
1 ต่อ 1
ต่อ 1
1 ต่อ 1นะครับ
ใช่ครับเมื่อเวลานำไป
นะครับ
ใช้ในด้านอื่น
ครับ
จะได้เป็นหลักฐานได้
อ๋อฮะ
ว่าลูกตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
แล้วนะครับทีนี้นะครับ พอดีมี FC เขาถามเข้ามาว่าถ้าเกิดว่าเป็นเกษตรกรเนี่ยอยากจะมาซื้อน้ำเชื้อแล้วก็ไปลอง ผสมเอง
อืม ครับ
นะครับอย่างนี้มีแนะนำอุปกรณ์ที่จะใช้
แนะนำครับอย่างแรกเลยอุปกรณ์เรามี
ครับ ครับ ครับผม
ครับแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำยังไงก็ <laughs> ควรไปเรียนก่อนจะดีที่สุดครับเพราะว่าอยากให้เป็นหมอ
ครับผม ครับผม
ครับแต่ว่าทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ผสมนะครับเนาะก็จะมีพวกปืนอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับ ปืน กับพวก พลาสติกชีทนี่ครับ
ครับผม
sanitary ประมาณนี้ครับพี่
ครับผม
แล้วก็หลอดน้ำเชื้อ
อ่าฮะ
ครับผมก็ ประมาณนี้ครับถ้าสมมุติว่าเริ่มต้น
อ่าฮะ
ก็จะซื้อน้ำเชื้อแล้วก็ปืนเป็นตัวที่ยิงน้ำเชื้อ
ครับผม
เพื่อให้เข้าไป หลอดพลาสติกชีตก็จะสวมกับปืนอันนี้คร่าวๆนะครับ
ครับผม
ครับหลอดพลาสติกชีตก็จะสวมกับปืนอีกทีหนึ่งส่วน
ครับผม
sanitary ก็จะเป็นตัว ใช้คำว่าป้องกันเชื้อโรคแล้วกันหลายๆอย่างเป็นคุมอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ อ่า
ครับ
ก็ถ้า เกษตรกรพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าไปอบรม
ครับ
เรื่องการผสมเทียมมาแล้ว
ครับพี่
ก็สามารถที่จะมาซื้อน้ำเชื้อแล้วก็อุปกรณ์
ได้ครับ
จบที่นี่
จบที่นี่ครับมีครบหมด
มาที่นี่ก็คือ ได้ครบไปผสมเองที่บ้านได้เลยถ้ามีความรู้แล้วก็ไปอบรม
ได้ครบหมด ใช่ครับ ใช่ครับพี่
เรื่องการผสมเทียมมาแล้วนะครับแล้วก็นะ
ใช่ครับ
มีโปรโมชั่นด้วย
ใช่ครับในตอนนี้ครับก็คือถ้าสมมติว่า
ครับ ตอนนี้
ซื้อน้ำเชื้อมหานคร
ครับ
5 โดสขึ้นไปก็จะแถมเสื้อหนึ่งตัว
ครับ แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ
ครับเป็นเสื้อของมหานคร
วันนี้นะครับ FC ก็นะครับทางแอดมินก็ต้องขอบคุณนะครับทางโพนทองฟาร์มแล้วก็คุณนำนะครับที่
ได้ครับ ได้
อนุเคราะห์สถานที่ในการ ถ่ายทำนะครับแล้วก็ให้ความรู้ กับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็นะครับถ้านะครับ
ครับผม
เกษตรกรท่านไหนนะครับอยากได้พ่อพันธุ์ที่ถูกใจนะครับ
ครับมีให้เลือกเยอะ
ก็แวะเข้ามาใกล้ๆนะครับอย่างนี้ มีตัวรู้สึกว่าจะมีตัวที่ รีฟิลที่ใช้ตัวกระติกนะครับ
อ๋อมีครับมี
ครับผม ก็คือถ้ามาซื้อหลอด2หลอดก็คือใช้เป็นตัวนี้
กี่หลอดก็ได้ที่
ครับ
ก็คือมันใหญ่อยู่แต่ความหมายคือมันเก็บได้แค่2
มันใหญ่อยู่
ถึง 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงนี่คือพีคเลยนะครับ
<laughs> ครับประมาณนี้อันนี้ประมาณ
คือตัวนี้เก็บ3ชั่วโมงแอดมินก็จะบอกว่าอย่างนี้นะครับระยะทางในการเดินทางที่สามารถไปกลับภายใน2ชั่วโมงได้พี่น้องครับ
ใช่
อำเภอหนองพอก เลิงนกทา
ครับ
บัวขาว เมยวดี
ครับ
แล้วก็ ล่องคำ
เสลภูมิน่าจะได้
เสลภูมินะครับ
ครับ
ล่องคำ โพชัยนะครับ ย่างตลาดแอดมินก็เคยไปมาแล้วพี่น้องนะครับท่าน ไปกลับโพนทองได้พี่น้อง ในระยะเวลา2ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นนะครับสิเหลือเวลาอีก1ชั่วโมงในการเอาน้ำเชื้อไปผสมนะก็คือในระยะละแวกใกล้เคียงเฮานี่โพชัยก็ได้พี่น้องโพชัย
2-3 ชั่วโมงประมาณ
ที่
โอเคก็ไม่ไกลครับพี่
ไม่ไกลนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทวัดดินแดง
อืมครับ
ในรอบนี้กุดชุ่ม
ราชภัฏ
กุดชุ่มกับเครื่องได้พี่น้องนะครับ
ครับราชภัฏร้อยเอ็ด
นะครับนะสามารถพี่น้องครับถ้ามีความรู้ ในการผสมเทียมแล้ว มาซื้ออุปกรณ์แล้วก็ซื้อน้ำเชื้อไปสามารถที่จะไปกลับภายใน2ชั่วโมงแล้วก็เอาไปผสมได้มีโอกาสติดสูงนะครับแล้วก็ราคาก็นะครับ สิถือต้นทุนก็สิลดมาอีกนิดหน่อยพี่น้องนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเฮาที่มีควายหลายๆก็สามารถที่มีทางเลือกนะครับ นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ได้ครับ
ทางโพธิ์ทองฟาร์มนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วก็คุณนำหลายๆครับครับขอบคุณครับขอบคุณคุณก้อยนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
แล้ว นอกจากตัวที่แนะนำ ของ น้ำเชื้อมหานครนี่มีตัวไหนแนะนำได้อีกครับ
ถ้าให้ไล่ทั้งหมดก็น่าจะไม่หมดนะครับเนาะเอาเป็นว่ามีเยอะ
ครับผม ครับ
มีทั้งหมดเลยครับสำหรับคนที่
ครับ
อยากได้พ่อพันธุ์ตัวอื่นก็มี
เป็นพ่อพันธุ์ชั้นนำระดับประเทศ
ชั้นนำ ใช่ครับ
ครับที่มีทั้งแกรนด์แชมป์
ใช่ครับที่มีชื่อเสียงในสนาม
แล้วก็ตัว ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ตัวขายดีของประเทศไทย
ใช่ครับ ใช่ครับมีครับขายดีหลายๆตัว
นะครับ ก็จะมีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาให้ตลอดแต่ต้องเช็คก่อน
ใช่ครับแล้วแต่ลูกค้าจะอยากได้ตัวไหนครับมี
ครับ ก็สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้
ได้ครับพี่โทร
อยากได้ตัวไหนสั่งจองได้
ได้ ได้ครับโทรได้หมดเลย
นะครับ ตัวได้หมดเลยพี่น้องนะครับ
ใช่ครับ
ก็นะครับ โพนทองฟาร์มพี่น้องครับ
ครับ79
0946794336 นะครับคุณนำนะครับ
ใช่ ครับผมโทรมาได้ตลอด
สำหรับสนใจก็โทรมานะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม